หลุดคิวนะฮะ เราจะพาคุณผู้ชมไปชมการโยนโบลิ่ง
เออแต่ไม่รู้ว่าเขาจะไปโยนโบลิ่งที่ไหนนะคะ
ไปชมกัน ก็แทนที่จะไปโยนที่ลู่โบลิ่งนะฮะ ใน เมเจอร์ซีนีเพล็กก็มีนะ ที่เมเจอร์เนี่ยก็มีโบลิ่งนะ แต่คนนี้ไม่ยอมไปเมเจอร์
อ๋อไม่ใช่พี่เขาโยนโบลิ่งใน iPhone
อ๋อ
เห็นป้าเขาเล่นอยู่นั่นน่ะ นี่นี่นี่เห็นว่าโยนอยู่แล้วอ้ายประตูหนีบแขนหรือเปล่า
ของหลุดของหลุดของหลุดหรือเปล่าอ่ะ
โทรศัพท์ออกไปข้างนอก
สวยแล้ว
อ้า
แล้วยังไงอ่ะ
ย
แล้วยังไงอ่ะ
ก็ลงป้ายหน้าไงจ๊ะแล้วค่อยกลับมาเอาไงจ๊ะ
แล้วจะเหลือจะเหลือไหมล่ะ
ก็คงตกลงไปในรางรถไฟอะค่ะคงไม่ได้ออกไปข้างนอกนะคะ
นี่นะจ๊ะ เล่นอะไรก็ให้รู้ด้วยว่าสิ่งไหนที่มันควรจะเล่นมากน้อยแค่ไหน
อืม แกก็ช่วยโยนโบลิ่งในห้องในบ้านนะโทรศัพท์หล่นหล่นจะได้ไม่เป็นไรนะ
วันหลังไปเล่นที่ลู่โยนโบลิ่งไปเลยนะ อันต่อไปไปชมคลิปเปียโนยักษ์ใหญ่มากไปชมกัน
ค่ะ
เป็นเปียโนที่เซตขึ้นมาใหม่นะฮะ
อืม
แล้วก็ให้คนไปเหยียบคล้ายๆเป็นเดินอยู่บนแคทวอล์กอะไรอย่างเงี้ยเป็นเวที
ค่ะ เออพี่เค้กไม่แต่พี่เค้กไปไม่ได้นะเดี๋ยวแป้นยุบ
แต่ว่าก็สามารถเป็นเสียงดนตรีได้นะ มันจะพังใช่ไหม
เดี๋ยวแป้นยุบนะคะ
คนที่มาเล่นต่อก็เล่นไม่ได้ด้วยอืม
เออนะจ๊ะก็เพราะดีเพราะไหม
อ่ะ ใช่เพราะเพราะสิเธอเขาต้องเตรียมพร้อมมาอย่างดีนะฮะ
ค่ะ
เอาล่ะครบถ้วนมากมายนะฮะสำหรับข่าวบันเทิงแล้วก็คลิปดีๆแบบนี้นะฮะ
ค่ะ
ต้องขอขอบคุณ Major Cineplex สุดยอดเมืองหนัง และศูนย์รวมความบันเทิงระดับโลก เพียงแค่คุณผู้ชมใช้มือถือสมาร์ทโฟนทุกรุ่น
ค่ะ
คลิกเข้ามาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ ดอท คอม นะฮะ ในนั้นก็จะมีเรื่องราวของภาพยนตร์นะ เช็ครอบหนังซื้อตั๋วหนังได้เลย
ใช่ค่ะแต่ว่าวันนี้เราจะปิดท้ายรายการกันด้วยเพลง Soft Touch with Your Love นะของชมพู่แล้วก็ อี ที ซี ใช่ใช่ชมพู่อารยาไหมเนี่ย
ใช่
เออที่นางบอก
นางมา featuring กับเขาไง
ที่นางบอกนางเพิ่งถ่าย เอ็ม วี เสร็จนี่นะคะ
ใช่แล้วนะเอาล่ะ คุณผู้ชมยังสามารถติดตามเราผ่านทาง
ค่ะ
Twitter ได้นะฮะ ที่ แอท แมงโก้ ที วี สองสี่เจ็ด ฮะ
ค่ะ Facebook Mango ที วี นะคะ
ใช่ แล้วก็เข้ามากดคลิกไลค์กันเยอะๆด้วย
คลิกไลค์คลิกไลค์
เพราะว่าในนั้นก็จะมีข้อมูลต่างๆ เข้าไปลงในนั้นนะฮะแล้วก็ติดตามความเคลื่อนไหวย้อนหลังพวกเราได้ที่
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท แมงโก้ทีวี ดอท ที วี
ค่ะ
แล้ววันนี้เราสองคนรวมถึงทีมงานทุกคนต้องลากันไปก่อนนะฮะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แต่ว่าความรักที่เธอให้กับฉัน ไม่ต้องมีสักคำก็ยังรู้สึกมากมาย เพียงแค่เธอวางมือสัมผัส
อุ่นถึงจิตใจ
เป็นอะไรดีๆแค่มีเธอ
ไม่ต้องมีใคร
เป็นความสุขที่ส่งผ่านความรักส่งจากใจให้กับฉัน Baby soft touch with your love.